บ่ต้องย่านบอกว่าเขาสิดังสิเล่นเรื่องนี้นี่แล้วเขาโปรโมททำให้นี่โยมมันมีคนประกาศคำว่าอะไรนี้ อันนี้ มันบ่ผิด วินัยฟังอยู่แล้วซุมื้อนี้ ญาติโยมมาหาเขาก็โปรไฟล์ ญาติโยม เฮ้ยมันก็ได้ดีของเฮาดอก ซื้อได้มันบ่ซื้อก็แล้วมันบ่ได้ก็ มันได้ของมันเห็น อ่าพอครับครับเดี๋ยวรอเนาะ ที่จะเล่าบ่ไม่ได้เล่าแน่เนาะ
โอ้คนฟันโทษที
ไอ้
ว่านี่
ผสมกัน ผสมผสมกันดีเลยนะ
มันสิออกหาหยังหัว
มีผมผม ผมก็มีแต่เล่าผมผมเล่นผู้เดียว
ลางมี ลัก
คนที่เป็นแต่ลาวเนาะ
ลักหน่วยมันมีหาได้ลาง
เล่า ไม่ได้ช่วย
หน่วยนี่มันมีหาจักสิหาหยัง
พี่นะเอาอาจารย์นะ
จับบ่ทันแล้วเอาไป
ผมมีผู้เดียว มีมีเล่า ผมพยายามเอาอยู่เรากันได้เนาะ เอาลูกพุทธถือกัน
เรียนต้องกันบ่ได้แต่มันจะลิ้นเนาะ
ถือได้เบิด
สองสองหกสอง
โอ้โห
เอา
เด็ดๆเลยปู
ตัวนี้ละเด็ดแล้วนี่
เอาเด็ดๆเลย
ไอ้
สิมาสิมาตัวเก่า
อืม
สิมาตัวเก่าเจ็ดห้า
เด็กลาง
เจ็ดห้า
เจ็ดลาง
ศูนย์ห้า
ว่ามันหา
ไอ้
หามันสิมา
มาลักหน่วย
มาลักหน่วย
ครับ
ตัวนี้นี่ เก้านี่มาเต็มทีเลยสามเก้า เอาเกิดเอาเลย
ครับ
โอ้อันนี้ อันนี้หลวงตาได้สามกับหลักหน่วย โอ้ยหลักสิบ
สามเก้า
อืม
เลขบน
อืม
เลขบนหลักสิบ
บน
เจ็ดสามเก้าห้าสามเก้ากับสามเก้า
อืมอืม
สามเก้านี่คือมาเต็มเต็มเลยมาครับหลวงตาครับ
เต็มเต็มเลย
คือเน้นเน้นสามเก้า
เน้นสามเก้า
ครับ แต่
แต่ลักแต่ลักร้อยเนี่ยบ่ฮู้เด้อ
ครับ
ลักร้อยนี่นี่จับใส่ให้ซื่อๆนี่
ครับอ๋ออันนี้อันนี้คือจับใส่ให้ซื่อ
เพราะ จับใส่ให้ซื่อๆแต่ว่าเลขมันมาสามเก้า
ๆครับ
ฝันว่าจิงบิน มา มาตกบังหัน
เครื่องบินบ่ครับ
จิงบินคอปเตอร์
อืม
เฮลิคอปเตอร์
เออ
อืม
มาลงหันละบาดนี้ก็เขาก็มองพระไงนะเขาก็ย่างลงมาสามคน
ครับ
แต่ไปเบิ่งเลขพศแมันบ่ขึ้นไปเบิ่งก็ได้หมองหันเขาที่เขาสร้างไว้
ตายไปแล้ว นี่นะครับ
ตายแล้ว
นั่นล่ะ
สองห้าสามเก้า
เนาะนั่นล่ะ
ค่ะ
เพราะว่ามันเคย สุดก่อนก็ฝันว่าอันนั้นนะส่วนมันออกอันอันนั้นนะ
รถรถตู้นะครับ
รถตู้มาจอดมันก็ออกสามเก้าแต่มันหลายงวดแล้วล่ะ
ครับ
อ๋อมันโดนแล้วเนาะแต่แต่แต่มันออก
มันโดนแล้วบานอืม
งวดต้นปี
มันออก อืม
งวดต้น
บานนี้งวดนี้มันฝันว่าคิงบิน
ครับ
มาลงหันมีคนสามคนยางมากก็เลย ไปเบิ่งเลข
ครับ
เบิ่งเลขนะ ก็มีแต่ฝันแต่ซ้ำนี่ละ
ครับ
อันนี้หลวงตาฝันตั้งแต่มือเล็กออกเลยบ่เนี่ย
อืม เออ
ต้องงวดอีกแล้ว
เลขออกต่องวด
ต้องงวดอีกแล้ว
ต่องวดเด้อนี่
อืมอุ้ยขนขนขี้
อืม
คน
ผมลุก
อืม
กิ้งลุก
ต่องวด
งวดเมื่อกี้หลวงตาก็ให้หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งตรงๆเลยครับ
เอออ่าอ่านั่นแหละบานนี้กับนี่นี่ละนี่ สามเก้าแต่ว่ากลับเอาน้ำแน่เห็นบ่ล่ะ
ครับ
เฮาก็บ่แน่นอนเนาะ
บางบางเที่ยมันอาจสิมาล่างก็ได้เนาะหลวงตาเนาะ
อืมมาล่างก็ได้อิหยังก็ได้ก็แต่ว่าเฮาก็บอกกันว่าเออ
อืม
ให้ซื้อไว้บ่จะไปซื้อหลายซื้อตัวละสิบบาทก็พอพอได้รุ่นแนวทาง
เป็นเป็นแนวทาง เป็นแนวทาง
อืมพอได้รุ่น
อืมพอได้รุ่น นี่ละอ่า
ครับ
แต่ว่านี่ ข้างล่างนี่ หลักหน่วยนี่หามาจุดปุดเลย คันมีหยังมาใส่เลย นี่นี่จับให้ซื่อๆนี่
ข้างล่างอาจสิมาบนก็ได้เนาะหลวงตา
อืม อืมอาจมันแน่นก็เบิ่งเบิ่งเบิ่งหลายๆตัวเอา
แต่ว่ามีหา
อืม
อืมแต่ว่ามีหา
บ่แม่นสิมาตัวเก่าของหลวงตางวดที่แล้วบ่
หา
หนึ่ง
ห้าหก
หาหกอาจสิว่าเนาะ
ห้า ห้า
ก็
ห้าหก
หกแม่น
อืม อืมอาจสิหาหกก็ได้
หนึ่งหาเนาะ
หนึ่งห้าห้า
ห้าหกหนึ่งหาเนาะ
หนึ่งหาก็ได้แต่ว่านี่นี่มัน
ครับ
แต่แต่ว่าอันนี้อันนี้หลวงตาให้ล่างนี่ศูนย์ห้ากับเจ็ดห้าแต่ว่าถ้าเจ็ดนี่มันเป็นตีเป็นหนึ่ง
อืม
เป็นหนึ่งก็ได้
ได้เลยค่ะหลวงตา
เอออ่า
อืม
ศูนย์นี่ก็ตีเป็นสี่ได้
อ่าอ่า
เป็นสี่ห้าหนึ่ง
อ่าอ่า
สี่ห้ากับ
ห้า
อ่าอ่าอ่านั่นละก็
หนึ่งห้า
ตัวเดียว
เบิ่งเอา
อืม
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 แต่ตอนนี้ละนี่เน้นๆเลยนี่ตัวนี้
มันมัน
ดี
แต่สามเก้านี่
สามเก้า
สามเก้านี่คือคือหลวงตาเน้นให้เก้าสามสามเก้า
เน้นเลย อืม
อืม
เลขเจ็ดกับเลขห้าที่ว่าตรงนี้ตรงนี้คือหลวงตาจับใส่ซื่อ
อืม จับใจซื่อๆ
อืม
ๆครับ
พอพอพอ
เลขความฝันของหลวงตา
อืมเลขฝันมาเพราะว่ามันมามันก็สิเบิ่งอยู่ข้างบนมันบ่เห็นบ่
ครับแม่น
ครับ
นั่นล่ะมันก็เห็นอยู่ห้า
สามเก้า
สามเก้ามันบ่
ครับ
ครับ
เลยว่า จักเสาหยังใส่ก็เลยไปเบิ่งอืมนั่นแหละอ่ะ
ต่องวดเลยเนาะหลวงตา อันนี้อันนี้คันคันมาคันมางวดอีกนี่คืองวดที่ห้าเลยหลวงตาให้แม่นบ่
นี่มันงวดหกแล้วเด่น
งวดหกแล้วบ่ครับหลวงตา
โอ้งวดหก งวดที่หกเขาทุกงวดเลย
เข้าทุกงวดเลย
อืม
อืม
แต่มันมันมันถูกตะโตดกันนำมามีนะ
ไอ้ไอ้ แบบที่ผมผม
แต่คน
ผมมาที่ฮู้จักหลวงตาถูกนี่คือตั้งแต่เก้าศูนย์
อืม อืม
ที่กรมหน้าบอกว่าหลวงตาให้เก้าศูนย์
อืม
เออเก้าศูนย์อ่า
ก็ถูก ครับแล้วก็มา
โอเคเจ็ดหนึ่ง
หนึ่งเจ็ดผมผมมานำให้นี่
อ่า อ่าอ่า
ก็ออกหนึ่งเจ็ด
เจ็ดหนึ่ง
อ่า
เจ็ดหนึ่ง
แต่
แล้วก็ผมก็เลยมาอีกวันนี้
แต่แต่มันมันจะหาตอนหาหนึ่งเจ็ดพุ่นละโอ้อัน เจ็ดหาศูนย์
แต่เต็งแต่ได้เจ็ดหาศูนย์
อืมแต่เจ็ดห้าศูนย์
เจ็ดหาศูนย์มา
อืม
หกอันนี้งวดที่หก
อืม
โอ
งวดที่หก้
ย สาธุสาธุครับหลวงตา
งวดก็อันงวดนั่นก็มันก็ให้เขาเจ็ดเก้าเนาะมันก็เต็มเต็มเนาะมันก็เลขเป็นถือเลขอัน
ครับ งวดที่ผ่านมานี่บ่เลขอันหลายแฮงครับ
อืมเลขอันมันบ่ได้อันเด้เจ็ดหนึ่ง
ครับ เลขอันบ่มาเลยเมื่อกี้
อืม
อืม
อันนี้ละเบิ่งเอาตัวนั้นละ
ครับ
ครับ
เอาถือไปนำเอาตัวนั้นละเอา
ครับ ครับหลวงตาครับ
แต่ก็
ตัวนั้นละ
แต่แต่ว่าไอ้เลขเลขพศถือว่า ก่อสร้างเนี่ยมันเป็นสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า
ห้าร้อยสาม
อ่าอืม
แต่ว่าเลขหลักหลักหลักสองนี่คือหลวงตาว่าบ่แน่
นี่
บ่แน่นะ
อ๋อ
งวดของวันที่สิบหกตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่
บ่แน่
นี่ครับ
นะเพราะว่านี่ก็เพราะว่าไปเห็นนะ
ครับ
ฝันว่าเครื่องบินตกลงมาก็เบิ่งเบิ่งเอานะ
อืม
ครับ
จักสิเป็นจังไดเนาะก็ฝันต่องวดเนาะ
วันต้องงวด
อืม ฝันต่องวด
เป็นเป็นแค่แนวทางให้กับท่านผู้ชมเนาะ
เป็นแนวทางอืมแนวทางให้
ครับ ก็พิจารณาเบิ่ง
พิจารณาเบิ่งเอา
ครับ อาจสิมาก็ได้ อาจสิบ่มาก็ได้เนาะแต่
อันนั้น
แต่ว่าแต่ว่ามาไม่เห็นแล้วได้หางวด
แต่แต่ที่ที่ผ่านมานะหางวดนี่มามาสู่งวด
หางวดนี่งวดที่หก
อืม
ครับ
อืมงวดที่หก
แต่แต่ว่างวดเมื่อกี้ที่ว่าหลวงตาฝันว่าเจ้าที่เขียนเลขให้
อืม
แต่อันอันอันนั้นเราเขียนให้แต่งวดนี้คือเครื่องบินตก
อืม เครื่องบินตก
เนาะ
ครับ
อืม
เลยไปเบิ่งหม่องหัน
อืม
เลยไปเบิ่งหันหน้าเครื่องบินอันคอปเตอร์ว่ามันเครื่องบินมาคอปเตอร์
คอปเตอร์
อ๋อ
บางนี้คนตกลงมาสามคนเนาะ
อืม
ก็เลยฝัน
บ่ อ๋อเพิ่นตกลงมาคนคนนี่บ่
คนยางมานะยางมายางมาทั้งทีล่ะ
อ๋อตกตกเครื่องบินมาแล้วก็บ่ตาย
บ่ บ่ เครื่องบินจอดจอดแล้วก็คนยางมายางมาลงมันแดงเราบ้านก็
อ๋อจอด
ฝันแค่นั้นเองก็เลย ก็เลยตื่นยามมาเช้ามากก็ไปเบิ่งอีกว้ยก็เลขตัวเก่าตัวนี่วะ
อืม
เลยว่าตีแต่ว่าเน้นเลย
แต่ผมว่าหลวงตาฝันแม่นขนาดเลยค่ะ
อ่านี่แหละ
ทุกงวดเลย
ตัวนี้แหละ ตัวนี้แหละมันก็จะถืออันน่ะ
ดีอยู่บ่บ่หลายตัวไงแค่นี้
บ่หลายดอก
อืมบ่หลายตัว
บ่หลายเลย
อืม
อืม
งวดที่ผ่านมาหลวงตาก็ให้บ่หลายตัว
ตัวนี้
บ่หลาย
บ่หลายดอก
อืม
วันนี้บ่แน่นะ
ก็เข้า
งามงาม
เลขงามพร้อม
งามบ่งามก็เบิ่งเอา
งามครับ
แต่ว่าคัน เลขล่างนี่คันผู้ใดมีหยังก็จับใจเลยจะสิถึงหา หานี่มา ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยอันล่างนี่
อ๋ออ๋อออนล่างนี่คือเอาเลขหยังมาใส่ก็ได้ศูนย์ห้าสมมุติว่าศูนย์ห้าเฮาเฮาเปลี่ยนออกออกเลขศูนย์เอาเลขอื่นไปใส่แทน
เออหลักหน่วย เอาแบบไปได้นะ
ครับคือเลขสองห้าก็ได้
เออสองหาก็ได้ แต่มันมีนะ
อืม ครับครับ
แต่ว่าหามันตายตัวอยู่แล้ว
หา หาหามทิ่ม
หาหำถึง เลขล่างเนี่ย
อืม
ครับ คือคือผมเดินไปเมื่อกี้ตามโขดหินนะหลวงตา
อืม
ผมเจอได้เลขหาคือกัน
อืม
อืมเลขหาเอาต่อยเลย
เออผมผมยังว่าแต่ผมก็บ่กล้าเว้าเว้านะครับเจอได้เลขหาหลายแฮง
อืม มันจะมาได้บ่ตัวนี้ถ้ามันกลับกันเนาะ
ครับ
มันก็งามอยู่เด้นี่ ถ้ามันเป็นเก่าก็ได้มันเก่า มันขี่ก็ได้เดี๋ยวเอาตัวนี้ละ
ครับครับหลวงตาครับ
เน้นเลย
ครับ สาธุสาธุครับหลวงตาครับ
สามเก้านั่นละเอาโลด ตื่นเอาโลดสามเก้า
ครับผม
เดี๋ยวไปปากันนักหลาย
ครับ
เอานั่นบอกญาติโยมเอาไป
ครับผม
งวดที่หกกันละอ่ะ
ครับ
นี่ละ
ครับท่านผู้ชมครับเอ่อเอ่อเลขนี้ก็คือเลขที่หลวงตาเพิ่นให้มาครับเพิ่นก็บอกเลขถูกมาหางวดแล้วครับงวดนี้เพิ่นก็ฝันอีกครับผมก็เลยมาตามต่อเลข เลขของวันที่สิบหกตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับ นี่ครับ เจ็ดสามเก้าห้าสามเก้าแล้วก็สามเก้าครับ ส่วนเลขล่างก็คือศูนย์ห้าเจ็ดห้าครับ
มัน
อ่าเลขล่างนี่หลวงตาว่าว่า
หน่วยเป็นห้า
อ่าก็คืออย่าทิมหาครับสามารถเอาเลขตัวอื่นมาใส่ได้เบิดครับแต่บ่ให้ทิมหาครับเลขหลักล่างนี่ครับ หลวงตาบอกครับ อ่าคลิปนี้ก็เป็นแค่แนวทางเนาะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะครับกับพิจารณาเบิ่งเด้อครับเพื่อมีโชคมีลาภพร้อมๆกันครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้โชคดีมันๆทุกคนครับสาธุสาธุสาธุครับ
อืม